ของเสริมเสน่ห์ที่ดีที่สุดก็คือ นิสัยใจคอ หรือคาถาเมตตา แต่ถ้าทำให้เรามีพลังเพื่อทำให้คนรอบข้างเมตตาต่อเรา ให้ความช่วยเหลือเรา เราควรทำดังนี้ 1. พยายามรักษาศีลข้อที่ 1 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจอสัตว์ตัวเล็ก เช่น มด หรือยุงเป็นต้น ตอนที่มีโอกาสฆ่า ก็ให้ตั้งจิตเมตตา และปล่อยสัตว์ตัวนั้นไป พลังแห่งเมตตาจะเริ่มสั่งสมในใจของเรา จนแผ่ครอบคลุมตัวเราทั้งหมด จนมีเมตตาต่อสัตว์โลก และเพื่อนมนุษย์เป็นนิสัย ไม่คิดร้าย ไม่คิดเบียดเบียนใคร 2. มันแผ่เมตตาไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยให้กระแสจิตแผ่กว้างไกลออกไป โดยไม่มีปริมาณ 3. ภาวนาพระคาถาเมตตานี้เป็นประจำ หรือถ้าต้องติดต่อกับใครนั้น ก่อนไปพบคนคนนั้น ให้นึกถึงหน้าเขาที่กำลังยิ้ม พร้อมกับภาวนาพระคาถานี้ เมตตา คุณัง อะระหัง เมตตา พระอะระหัง สุคะโต ภควา นะเมตตาจิต 4. อุทิศบุญให้เทวดารักษาตัวคนที่เราเกี่ยวข้อง โดยบอกชื่อนามสกุลของผู้ที่จะรักษา ขอให้ท่านดลจิตดลใจ ให้บุคคลผู้นี้มีเมตตาต่อข้าพเจ้า พร้อมจะช่วยเหลือข้าพเจ้าทุกเมื่อ หรือจะเพิ่มเติมคำอธิษฐานตามต้องการ แต่ห้ามผิดศีลธรรมเป็นอันขาด 5. ปฏิบัติตามหลักสังคหวัตถุ 4 หรือคาถาเมตตา